ผลโพลออกมาแล้วนะครับสภาผู้ชมจัดคริสมากมาให้ครับผมเรียงลำดับคริสที่อายุมากที่สุด3อันดับแรกนะครับจาก4ตัวเลือกนี้ก็คือคริสเฮมสเวิร์ธคริสอีแวนส์คริสแพรตและอีกหนึ่งคริสคริสหอวังครับ
หนูรู้ว่าคริสแฮมเวิร์ดอายุน้อยกว่าคริสอีแวนหนูเคยเล่นที่ฟีเวอร์แลบแล้ว
อ๋อใช่เทปนั้นใบหม่อนมาใช่ไหมเอ๊ะเทปนั้นปายไม่อยู่ด้วยเอาละสิ
แต่ว่าหนูพูดไปแล้วอ่ะ
มันบอกข้อมูลแล้วเนี่ย
เออหนูไม่โยนแล้วแต่ว่าคริสของวัง
แต่ก็ไม่แน่ สิ่งที่เราจำได้อาจจะผิดก็ได้ต้องบอกอย่างนี้
ไปเอาไปเล่นไหมหนูให้
โอเค
ดังนั้นตัดสินใจ
บอกก่อนดีใครเด็กกว่ากันอ่ะ
ไม่บอกบอกทำไมหรอ
ลืมอ่ะ
<laughs> สรุปว่าน้องใบหม่อนขอโยนใช่ไหมจ๊ะดังนั้น
ให้
คำถามข้อนี้ถูกโยนไปที่น้องปายครับ
หนูใช้อะไรได้บ้างนะพี่ที่ว่าแบบตัดอ่ะ
ขอตัดช้อยส์ได้ครับจะตัดข้อที่ผิดให้ในกรณีนี้ก็คือตัดข้อที่เด็กที่สุดออกไปให้ครับ
แล้วถ้าหนูอยากรู้คนที่แก่ที่สุดได้ไหมคะหรือไม่ได้
ไม่ได้ครับอันนั้นตัดช้อยส์ครับเราไม่มีตัวช่วยช่วยเฉลยนะฮะ ไม่ได้ครับผม
คริสอีวานแก่กว่าใช่ป่ะไปหมด
ไม่รู้ ไม่รู้จำไม่ได้เพิ่งลืมเมื่อกี้เลย
<laughs> เอาอย่างนี้ พี่แอบใบ้ให้นิดนึงแล้วกันคำตอบข้อแรกเขาชื่อคริสแน่ๆอย่างนี้แล้วกัน
อ๋อใช่หนูช่วยข้อที่สองก็ชื่อคริสเหมือนกัน
มันไม่ง่ายมันไม่ง่าย เอายังไงดีน้องปายจ้ะ
คริสอีวานคริสหอวังคริสแพทค่ะ
โอเคตามนี้นะครับผม
ผิดแน่เลย
และเป็นคำตอบที่ผิดครับไม่ใช่ฮะ
เย้ยูฮู
ต้องเป็นคริสอีแวนคริสแพทแล้วก็คริสหอวังแน่เลย
ก็ยังไม่ใช่อยู่ดีครับคำตอบช็อกกว่านั้นอีกฮะ
ใช่ป่ะพี่ อ้าว คริส
คำตอบที่ถูกต้องนะครับอันดับ1คือคริสแพทตามมาด้วยอันดับ2คือพี่คริสหอวังครับและอันดับ3ก็คือคริสอีแวนครับอายุ39ปีนะฮะเกิดปี1981นะครับแล้วก็อันดับ4คริสเฮมเวิร์ดนะครับเฉียดไปนิดหนึ่งนะครับผม สนับสนุนโดย Oversea Interfruits
กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ